หนูว่าหุ้นตัวนี้ก็น่า
ผมมาส่งอาหารครับ
พวดพลาดเข้ามาแบบนี้ได้ยังไง ไม่เห็นหรอว่าพวกฉันประชุมกันอยู่
ขอโทษครับ
ไม่ดูตามาตาเรือเลย
ใจเย็นๆก่อนบีม ฉันเป็นคนสั่งให้เขาเอาเข้ามาส่งให้เองแหละ เดี๋ยวฉันจ่ายตังค์ให้นะคะ แบ็ค แบ็คใช่ไหม
นุช
แบ็คจริงๆด้วย
รู้จักกันด้วยเหรอนุช
ใช่ค่ะ เป็นยังไงบ้าง ตั้งแต่เลิกกันไปเราไม่ได้คุยกันเลย สบายดีไหม
เราสบายดี แล้วเธอล่ะ
เราก็สบายดี
เลิกคุยเรื่องไร้สาระกันได้แล้ว พี่หมูคะ หนูว่าเรากลับมาคุยเรื่องของเราได้แล้วค่ะ
อืมว่ามาสิ
คืองี้นะคะพี่หมู หนูไม่อยากเสียเวลาไปมากกว่านี้แล้วค่ะ หนูขอพูดตรงๆแบบไม่อ้อมเลยนะคะ พี่หมูก็รู้ว่าบริษัทเรามันปริ่มน้ำแค่ไหน ถ้าหนูขายหุ้นออกไป ยังไงบริษัทเราก็ไม่รอดอยู่ดี
แล้วบีมจะให้พี่ทำยังไงล่ะ
พี่หมูเชื่อหนูเถอะนะ ขายหุ้นบริษัททั้งหมดที่มี แล้วเอาไปซื้อหุ้นบริษัท CVM ที่กำลังมาแรงดีกว่า พอหุ้นขึ้นแล้วเรามีกำลัง ค่อยกลับมาซื้อหุ้นบริษัทเราก็ยังได้ แบบนี้ก็วินวินกันทุกคน ได้ทั้งขึ้นทั้งล่องเลยนะพี่ลูกหมู
แต่พี่ยังไม่อยากขายนะสิบีม
ทำไมอ่ะพี่ลูกหมู
ก็เพราะบริษัทนี้พ่อพี่สร้างมากับมือยังไงล่ะ
นี่พี่บ้าหรือเปล่าพี่ลูกหมู หุ้นบริษัท CVM กำลังมาแรง ถ้าพี่ไม่เอาหุ้นบริษัทเราไปขาย แล้วเราจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อ
แต่มันเสี่ยงนะบีม เธอลองนึกถึงตอนที่บริษัทเราได้กำลังสิ เธอมาขอซื้อหุ้นกับฉัน ฉันเห็นว่าเธอเป็นเพื่อนสนิท ฉันก็เลยไปช่วยคุยกับคุณพ่อให้
แล้วมันเหมือนกันไหมล่ะ ตอนนี้บริษัทมันจะเจ๊งอยู่แล้ว ถือหุ้นไว้มันก็ไม่มีประโยชน์
เธอคิดอย่างนี้นี่เอง พอบริษัทฉันให้ผลประโยชน์ได้ไม่เท่าเดิม เธอก็จะขายหุ้นทิ้ง
ใช่ ฉันทำธุรกิจนะ ไม่ใช่ทำทาน ถ้ามันไม่ได้กำไร แล้วจะเก็บมันไว้ทำไม เอ๊ะ จริงๆแล้ว เธอไม่มีสิทธิ์มาโวยวายหรือมาตัดสินใจเรื่องนี้ด้วยซ้ำ เพราะเธอถือแค่เศษหุ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ปล่อยให้ฉันกับพี่ลูกหมู ผู้ถือหุ้นใหญ่เขาคุยกันดีกว่า
เนรคุณ
นี่นุช
พอได้แล้วหยุดทะเลาะกัน พี่ตัดสินใจได้แล้วบีม พี่จะซื้อหุ้นบริษัท CVM
ไม่ได้นะครับ ผมว่าอย่าดีกว่าครับ ที่หุ้นตัวนี้มาแรงเพราะมีคนปั่นกระแส ห้ามซื้อเด็ดขาดเลยนะครับ
แกพูดอะไรของแก แกเป็นใครถึงกล้ามาสอนพวกฉัน เอาตัวเองให้รอดก่อนไหม เป็นแค่ไรเดอร์แต่มาเพ้อเจ้อเรื่องหุ้นเนี่ยนะ ถ้าใส่สูทแล้วมาพูดก็ว่าไปอย่าง
ถึงผมจะเป็นแค่ไรเดอร์ แต่สิ่งที่ผมพูดมันก็เป็นความจริงนะครับ เชื่อผมเถอะนะครับ
เอ๊ะยังไม่หยุดพูดอีก
บีม พี่ว่าที่เขาพูดมันก็ถูกนะ มันเสี่ยงเกินไปจริงๆ
ได้ พี่จะเอาแบบนี้ใช่ไหม งั้นหนูจะขายหุ้นเอาเงินไปลงทุนกับบริษัท CVM จะได้รู้ไปเลยว่าใครคิดถูกคิดผิด
บีม บีมลองคิดดูอีกทีไหม
ไม่ ฮัลโหลวัน ติดต่อหาคนซื้อหุ้นให้ฉันที ฉันจะขายหุ้นทิ้งให้หมดเลย
เดี๋ยวก่อนบีม ถ้าบีมอยากขายจริงๆงั้นพี่ขอซื้อไว้เอง
พี่ลูกหมู
หุ้นบริษัทพ่อ พี่ไม่อยากให้ไปอยู่ในมือคนอื่น ขายให้พี่เถอะนะบีม
ได้ เอาไปเลย หนูจะได้เอาเงินไปซื้อหุ้นบริษัท CVM
ตลาดหุ้นใกล้ปิดแล้ว เธอลองไปบอกพี่เธอให้ซื้อหุ้นบริษัท แอล เค ที สิ
บริษัท แอล เค ที เหรอ
ใช่
<laughs> คิดดีๆนะนุชฉันได้ข่าวมาว่าบริษัท แอล เค ที เขาชะลอการชำระหนี้มาสักระยะแล้ว
นายแน่ใจจริงๆใช่ไหม
แน่ใจสิ เชื่อฉันนะนุชแล้วเธอจะไม่ผิดหวังแน่นอน
อืม พี่จัดการให้แล้วนะ
ขอบคุณค่ะ
พี่ลูกหมู ลองซื้อหุ้นบริษัท แอล เค ที ดูไหมคะ
หืม มันจะดีเหรอ
ดีสิคะ ไม่ลองไม่รู้นะ
ลองซื้อก็ได้ ด้วยเงินก้อนสุดท้ายของเรา
นี่มันเกิดอะไรขึ้น ไม่จริง ไม่จริง ทำไมหุ้นของบริษัท ซี วี เอ็ม ถึงดิ่งลงขนาดนี้ ไม่นะ ไม่นะ เป็นไปไม่ได้ โอ้ย นี่มันเงินทั้งหมดในชีวิตฉันเลยนะ
พี่ลูกหมูพี่ลูกหมู
อะไร
หุ้น แอล เค ที พุ่งขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในครึ่งชั่วโมงเองอะ
จริงเหรอ พี่ขอดูหน่อย จริงด้วย แบบนี้พวกเราก็กำไรแล้วล่ะสิ
ใช่ค่ะ แบ็ค ฉันขอบใจนายมากเลยนะ ที่แนะนำเรื่องหุ้นให้กับฉัน
ไม่เป็นไร ฉันเต็มใจช่วยอยู่แล้ว
ถ้านายไม่รังเกียจ ช่วยมาเป็นที่ปรึกษาให้พี่หมูได้ไหม
เออ
ไม่เอาอ่ะ จะให้มาเป็นที่ปรึกษาทำไม ให้มาเป็นน้องเขยพี่ดีกว่า
พี่ลูกหมู
เขินเหรอ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอก จะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอก เพราะเธอน่ารักขนาดนั้น เหมือนเจ้าชายที่ออกมาจากความฝัน อยากเข้าไปทักอยากเข้าไปถามแต่ใจก็ยังไม่กล้า อยากจะได้เบอร์อยากจะแลกไลน์ได้ไหมถ้าเธอไม่ว่า เธอรู้ไหมตั้งแต่เจอน่ารักแรก